สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ข่าวดีเรื่องดีๆ ที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณเร็วๆนี้ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติสิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นพลังบวก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดี มันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ ข่าวดีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้น จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก College Inner Knowing Enlightenment Splendor Page of Pentacles นะคะ Wheel of Fortune King of Pentacles พลังงานดีมากๆ Death นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสี่ไม้เท้า เรื่องดีๆ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษก็คือความมั่นคงในชีวิตที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสได้บ้านได้รถ หรืออาจจะเป็นการโยกย้ายที่อยู่อาศัย โยกย้ายเกี่ยวกับหน้าที่การทำงานที่มันดูจะเหมาะสมมากขึ้นหรือส่งผลในเรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการ เพราะว่ามีดวงของการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จด้วยนะอาจจะเปิดกิจการร้านค้าใหม่เพิ่มสาขา มีธุรกิจของตัวคุณเอง ได้เป็นเจ้านายนะคะ เป็นเจ้านายตัวเอง มีลูกน้องในการควบคุม ได้ทำในสิ่งที่คุณรักที่คุณชอบทำในสิ่งที่มันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น มันก็พลอยทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อน มีความฮึกเหิม มีความกระตือรือร้น อยากจะทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งก็มีแนวโน้มนะที่จะเป็นจริงอย่างที่ใจคุณปรารถนาด้วยนะคะ หากคุณ อยากทำสิ่งใดนะขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงไม่เหยาะแยะไม่โลเลคุณก็จะได้รับความสำเร็จที่คุณปรารถนาได้นะคะหรือมีโอกาสได้ไปร่วมงานรื่นเริงงานสังสรรค์อาจจะได้พบปะเพื่อนเก่านะคะได้เจอคนที่เราอยากเจออาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้เจอกันมานานแล้วนะคะเป็นคนที่ทำงานด้วยเป็นเจ้านายเก่าเราก็ได้อาจจะมี connection ดีๆต่อกัน มีเรื่องของ connection อะไรใหม่ๆอาจจะชวนกันไปทำงานด้วยกันนะคะนำพาสิ่งดีๆเหมือนมีการแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันก็จะก่อเกิดเป็นโอกาสอันดีที่จะเกิดขึ้นในการรวมกลุ่มในการทำกิจกรรมต่างๆก็ได้บางท่านนะคะอาจจะไปทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมไปช่วยเหลือผู้ยากไร้อาจจะทำเหมือน เป็นกิจกรรมที่ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะคะอย่างเช่นไปเป็นอาสาสมัครก็ได้นะไปช่วยเหลือ คนที่เขายากไร้หรืออาจจะเป็นการทำบุญไปวัดไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่จะสร้างบุญสร้างบารมีแล้วก็สร้างประโยชน์ให้ก่อเกิดเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณด้วยนะทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะก็เป็นช่วงที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่มันเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของคุณชีวิตที่มันกำลังเติบโตก้าวหน้าในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้จบจากสิ่งไม่ดีสิ่งที่มันดูไม่โอเคอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีก็ได้นะออกห่างจากคนที่อาจจะมีความ toxic นะคะเหมือนเราอยู่ใกล้เราก็อาจจะได้รับพลังลบไปกับคนนั้นก็ได้นะการที่เราได้ออกมาสู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจรู้สึกโล่งใจหรืออยู่ในที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเหมือนได้จบอะไรที่มันไม่ดีออกไปหลุดพ้นออกไปแล้วก็จะมีสิ่งดีๆมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเข้ามาแทนที่อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของเงินเรื่องของความสำเร็จที่คุณรอคอยก็ได้นะคะมีโอกาสที่จะมีลู่ทางในการหาเงินมากขึ้นได้เงินจากการทำงานจากสิ่งที่คุณลงทุนไว้นะคะสิ่งที่คุณไปติดต่อไว้ก็อาจจะเป็นการได้รับการตอบรับนะหรืองานที่คุณไปเสนอไปก็อาจจะมีคนติดต่อกลับมาก็ได้ทำให้ได้เงินนะได้รายได้อย่างที่ใจคุณต้องการนะคะหรืออาจจะเป็นเงินพิเศษเงินโบนัสที่คุณสมควรได้นะก็จะได้เงินของเรานะก็จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำหรืออาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากการขายอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะใครที่กำลังประกาศขายบ้านขายที่ดินคอนโดนะมีเกณฑ์ที่จะขายได้ มีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมาลงทุนมาใช้หนี้มาบริหารจัดการในชีวิตในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้นนะคะมีดวงที่จะได้รับมรดกตกทอดหรือการได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวก็ได้นะก็จะเป็นเหมือนเป็น สิ่งดีๆหรือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษนะคะหรือสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้มันกำลังออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจคุณกำลังวางแผนที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นก็ขอให้วางแผนให้ดีคิดให้รอบคอบมีโอกาสที่จะได้กำไรหรือผลตอบแทนมากมายเลยทีเดียวนะคะก็เป็นช่วงที่ดวงการเงินค่อนข้างอู้ฟู่เฟื่องฟูดีมากๆแต่ก็บริหารจัดการการเงินของเราให้ดีด้วยนะคะพวกค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นทั้งหลายก็ต้องตัดทิ้งไปหรือการเป็นหนี้กับพวกสินค้าฟุ่มเฟือยนะอันนี้ก็ พยายาม หลีกเลี่ยงก็จะดีอย่าให้ใครหยิบยืมเงินอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครหรือถ้าจะไปลงทุนกับสิ่งใดที่มันต้องใช้เงินลงทุนสูงเราก็ต้องคิดให้รอบคอบด้วยนะคะแล้วก็อย่าใจร้อนในการที่จะใช้จ่ายเงินเพราะมันจะทำให้เราขาดความรอบคอบนะต้องระมัดระวังนะคะแม้ว่าเราจะหาเงินได้มากขึ้นก็จริงแต่ถ้าเราขาดสตินะในการใช้จ่ายเงินเงินก็อาจจะหมดได้นะทำให้มีปัญหาการเงินได้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็เป็นราศีที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการ เหมือนความสูงส่งในหน้าที่การทำงานเหมือนคุณทำงานจนได้รับการยอมรับได้รับคำชมมีคนมอบโอกาสดีๆให้กับเราทำให้เรามีผลงานที่โดดเด่นเติบโตก้าวหน้าในสายงานที่คุณทำอยู่หรือหากคุณกำลังมองหางานใหม่มองหาโอกาสใหม่ๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่ดีที่จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการเป็น ซี อี โอ ต่างๆมีอำนาจในการบริหารนะคะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนให้การยอมรับนะมีคนนับหน้าถือตาคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอยู่แต่สิ่งที่อยากจะเตือนก็คือมันเหมือนยิ่งสูงก็จะยิ่งหนาวนะคะเราอาจจะต้องทำงานที่มันกดดันมากขึ้นหรือมันจะมีความคาดหวังในตัวเรามากขึ้นด้วยจนอาจทำให้เรากดดันตัวเราเองได้นะคะก็พยายาม จัดระเบียบนะสติของเราก่อนนะคะคือต้องพยายามตั้งสติให้ดีแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเต็มที่สุดความสามารถใครจะกดดันเราช่างเขาปล่อยเขาเราอยากกดดันตัวเราเองก็พอนะคะทำทุกอย่างให้สุดความสามารถแล้วเราก็จะไม่นึกเสียใจเลยกับสิ่งที่เราได้ทำไปนะคะถ้าเราทำเต็มที่แล้วผลมันจะเป็นอย่างไรอ่ะถ้าดีมันก็โอเคแหละก็มีกำลังใจในการทำต่อแต่ถ้ามันออกมาไม่ดีก็อย่าเพิ่งสูญเสียความมั่นใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะ ถ้ามันออกมาไม่ดีมันก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะ อยากให้มองในแง่บวกเข้าไว้ มันก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาด บางทีคุณอาจจะมีไอเดียอะไรบางอย่าง ที่ถ้าลงมือทำมีโอกาสที่คุณจะสร้างชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้ดีมากขึ้นนะคะ หรือในบางสถานการณ์ที่มันดูคับขัน คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้ พลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดี หรือชีวิตจากที่กำลังแย่ๆอยู่นะคะ คุณก็สามารถที่จะพลิกแพลงนะ พลิกฟื้นตัวคุณให้กลับมาดีขึ้นได้นะคะ คือมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ที่มันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ในบางจังหวะชีวิตมันอาจจะดูตกต่ำ มันอาจจะดูแย่ ดูติดขัดไปซะหมด แต่ก็ขอให้อดทน และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ไพ่ Wheel of Fortune ปรากฏขึ้น นั่นก็หมายความว่าชีวิตของคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น คิดอะไรทำอะไรมันก็ดูจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นเราก็ต้องเร่งขยัน เร่งกอบโกยให้มากๆนะคะ จังหวะชีวิตที่ดีนี้ได้บังเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษแล้วนะ ก็แสดงความสามารถของเราให้เต็มที่ อย่าขี้เกียจนะคะ ความขี้เกียจมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับเราเลยนะ เราอย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่เฉย พยายามพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ก็จะนำพาโอกาสที่ดีให้มาหาคุณมากมายเลยทีเดียว แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษจะมีเสน่ห์นะคะ ต่อผู้พบเห็น เหมือนเราทำอะไรก็จะเหมือนถูกจับตามอง มีคนอยากมารู้จักกับเรา อยากมาร่วมงานกับเรามากขึ้น ซึ่งเราก็ต้องดูคนให้ดีๆด้วย มันจะมีคนเข้ามาในชีวิตหลากหลาย ที่เข้ามาดีก็มี ที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ก็เยอะนะคะ ยิ่งถ้าเราประสบความสำเร็จ มีตำแหน่งหน้าที่การงาน มันก็จะมีเรื่องของผลประโยชน์นี่แหละที่จะเข้ามานะ เข้ามาเกี่ยวพันกับเรา ซึ่งเราก็ต้องอ่าพยายาม อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป ได้ยินอะไรมาก็อย่าเพิ่งเชื่อ ฟังหูไว้หูนะคะอ่าแล้วก็ใช้สติให้มากขึ้น ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต ก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีเมษ แล้วก็ความมีเสน่ห์ของคุณนี่แหละนะคะ ที่อาจจะไปถูกตานะกับใครบางคน ยิ่งถ้าคุณโสดนะคะ ชาวราศีเมษ ก็มีโอกาสที่จะหายโสดสูงมากๆ อาจจะมีคนเข้ามาจีบเราให้ความสนใจเรา อาจจะรู้จักกันจากการทำงานด้วยกันติดต่องานกันบ่อยๆนะคะ ก็ก่อเกิดเป็นความผูกพัน เป็นความรู้สึกที่ดีนะ ทีละเล็กทีละน้อย ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้อยู่เหมือนกันนะคะ นะ ดวงความรักก็ค่อนข้างสดใสนะ มี เป็นไปในทิศทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วช่วงนี้คุณก็มีเสน่ห์มากๆ ก็ใช้เสน่ห์ของเราในทางที่ดี อย่างเช่นเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ถ้าเราเหมือน ภาพลักษณ์เราดูดี ดูน่าเชื่อถือ มันก็จะทำให้เราได้รับโอกาสในการหาเงินหารายได้เพิ่มขึ้น ถ้าคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเก็งกำไรซื้อมาขายไปขายสินค้า ก็จะมีลูกค้าที่ชื่นชมในตัวคุณนี่แหละ ที่จะมาซื้อสินค้าของคุณ ลูกค้าเก่าก็อาจจะกลับมาเป็นลูกค้าประจำของเราเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยที่จะเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องดีๆที่เข้ามาฮีลใจคุณในยามที่คุณไม่สบายใจหรือในยามที่คุณทุกข์ใจก็ได้ อาจจะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้าง กำลังใจที่ดีจากคนรักนะ จากเพื่อน จากคนในครอบครัว ซึ่งถ้าใครดีกับเราก็ขอให้รักษาคนคนนั้นไว้นะคะ ด้วยการทำดีตอบแทนกลับไป ยิ่งถ้าคุณคิดดีทำดี มีความกตัญญู แล้วก็มีความขยันหมั่นเพียร ชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ